สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับสอนสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ อยู่ในงานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์
เป็นงานประจำปี 2567 ครับผม บรรยากาศก่อนวันงานนะ วันนี้วันที่ 11 นะฮะ คนเพียบ
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครอยากมาเที่ยวงานนะคะ วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 พฤศจิกายนนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ร้านเจ๊แขกแหกปากอยู่ตรงซ้ายพระศิลาขาวนะคะ เดินเข้ามาไม่เท่าไหร่ก็เจอแล้วค่ะ
ขนมต้มโคตรมะพร้าวอ่อนนะฮะอันนี้ ยกมาทั้งโคตรนะฮะ ร้านสีเขียวแบบนี้เลยนี่ เนี่ยผมมาตอนที่มะพร้าวบ้านแพ้วนะ ไม่ใส่นม20ปั่นใส่นม20ไม่ปั่นก็20นะฮะ ปั่นกันแบบมือระวิงอะ ร้านน้ำมะพร้าวนี่มะพร้าวบ้านแพ้วปั่นใส่นม หรือไม่ปั่นก็20 บาทนะผมมาจัดได้เลยอากาศร้อนๆเดินงานรองเท้าชิวๆฮะ นี่ร้านโคตรเกียวนะสีส้มๆแบบนี้เลยเขาเรียกโคตรเกียวบ้านสวนชลบุรีนะ ข้างในเป็นไส้กุ้งผสมหมูหรือจะกุ้งล้วนก็มีนะนี่เราจับแบบนี้เลยเราใส่น้ำจิ้มแบบนี้เขาเป็น2สูตรน้ำจิ้มสีดำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ผม นี่มาแล้ว โคตรเกียวบ้านสวนเมืองชลบุรีครับผม ตัวใหญ่ๆโตๆนี่ ไป เต็มปากเต็มคำ ร้านจิ้มช่ำๆแบบนี้โคตรแซ่บ ไปกินขนาดวันแรกนะฮะงานยังไม่เริ่มนะฮะแต่ของกินเพียบนะฮะของกินแบบจัดเต็มเลย
นี่ต่อ
มาได้เลยครับผมใครจะมาเดินงานองค์พานะงานเขามียาวๆถึงวันที่20นะหลังจากนั้นก็ยังมียาวๆไปอีกถึงเดือนหน้าเลย โอเคใครตามมานี่มาได้เลยครับผมงานวันแรกวันที่12ถึงวันที่20นะฮะ นี่ครับผมปั้นสดนะลูกชิ้นในหนวดนะครับผม เขาเป็นลูกชิ้นโฮมเมดนะปั้นสดๆใหม่ๆเลยหลังร้านเมื่อกี้เข้าไปดูมา ขอซีฟู้ดหน่อยนะ ใส่ซีฟู้ดหน่อยเมื่อกี้เห็นผสมน่ากินมาก นี่ครับผมนี่ ครับขอบคุณครับนี่ หนึ่งไม้มี4ลูก10 บาทราดน้ำจิ้มมา2น้ำจิ้มซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแบบน่าเป็นน้ำจิ้ม พริกแห้งนะ แน่ใจลองชิมก่อน เด้งจัด น้ำจิ้มโคตรแซ่บไก่ย่างช่ำๆนะ ไก่ย่างสำริดนะฮะ น้ำซอสโคตรฉ่ำเขาบอกว่าเป็นน้ำซอสแบบลาวาฉ่ำๆเลยจ้า เขาย่างกันแบบนี้เลยฮะเป็นตัวๆอย่างนี้เลย อย่างนี้ยกตัวเท่าไหร่นะฮะ25ยกตัว25นะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่
กระเทียมนะคะ อันนี้สูตรพ่อสูตรแม่เลยค่ะ
นี่ลงเตาไปโซะเมื่อกี้ไปดูวิธีการย่างมาแล้วนะข้างหลังร้านเขาเรียกว่าโรงงานนรก <laughs> โอ้ร้อนจัดข้างหลังนี่มากินหน้าร้านแบบไม่ร้อน นี่นะกัดลงไปเลยนะ
จัดไปเลยค่ะ
กัดเลยนะ
อืม อืม ฟันโกเลย อืม ของแท้ สุด
ฉ่ำจัด ไก่ย่างช่ำๆนี่มาได้เลยที่ร้านนี้เสียงแดงฮะ ไก่ย่างสำริดน้ำซอสลาวาช่ำๆครับผม ขนมตาลหยอดกันสดๆใหม่ๆนี่มาจากลาดลีนะ โอ้โหดูดิโคตรหม้อแล้วดู ส่งตรงจากลาดลีป่ะครับ โอ้โหแสดงว่าตีตาลจากลาดลีมาเลย นี่ขอหยิบดูหน่อยนี่ตาลเขาจะแช่น้ำแข็งไว้อย่างนี้นะ เพื่อยืดอายุการใช้งานนะแต่จริงๆวันหนึ่งก็หมดแล้วเนี่ย ทำใหม่ๆร้อนๆสดๆเลยนะฮะ เทเมื่อกี้นึ่งเมื่อกี้งัดตรงนี้เลยแล้วก็ใส่ถุงพร้อมขายครับผมนี่ทำกันสดๆใหม่ๆเมื่อกี้นี้
ค้างคืนยังนุ่มเลยนะ
ค้างคืนยังนุ่มเนี่ยคิดดู นี่ นุ่มจริงเด้งๆดึง อ๋อแล้วอยู่ครับ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่มนะฮะคนก็ยังไม่ท้อกันเดินกัน เดินขาขวิดนะฮะวันนี้ อันนี้ขวดเท่าไหร่ครับ25 บาท ขวดหนึ่งครับ นี่น้ำนมข้าวโพดเขาเรียกสดๆจากฟาร์มเลยไหมฮะ นี่สดๆจากสวน25 บาท ไม่ต้องใส่ถุงเดี๋ยวกินเลยครับ นี่ มีหลายเมนูเขาบอก แต่วันนี้เรามาจัดนี้เลยไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย เฮ้ยอร่อยหวานน้อยชอบมากมีเยอะนะวันนี้ยังไม่ใช่วันแรกนะพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะครับผมใครจะตามมานี่ ไหนพี่ งี้เลยเหรอ อันนี้ทิ้งไป กินเปลือกใช่ไหม เอากินข้างในมาโอเคเปลือกทิ้งนะแล้วกินอันนี้ นี่นะพี่ขอบคุณครับ 4 ทุ่มครึ่งแล้วคนยังแน่นอยู่เลย ที่งานองค์พระนะฮะงานประจำปีครับงานจริงเขาจะมีพรุ่งนี้นะฮะวันที่12ถึงวันที่20นะฮะใครจะมาเดินนี่บอกเลยว่ามาได้เลยอิ่มจุกๆฮะที่นี่มีทั้งของกินของเล่น ของใช้นะฮะแล้วอาหารมากมายเลยของข้าวของหวานมีจบที่นี่นะฮะ12วันแรกก็คือพรุ่งนี้นะถึงวันที่20แล้วก็จะมียาวไปถึง ต้นเดือนธันวาคมนะฮะผมใครจะตามมาได้เลยนะที่งานองค์พระปฐมเจดีย์2567ครับผม